คาถาพุทธมงคลคาถา เป็นคาถาของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ใช้สวดทุกวันเพื่อนมัสการบูชาพระอรหันต์8ทิศล้วนแล้วแต่มีฤทธิ์ทุกองค์ เป็นมหาเถระผู้ยิ่งใหญ่ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อทำการสวดบูชาแล้วย่อมจะมีลาภผลเป็นมิ่งมงคลและปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ให้ผู้เริ่มบูชาเริ่มตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมโพธิสัตโตพมรังสี โอมสีสีพมรังสีนามเตโชมหาสัมมโนมหาปัญโยมหาลาโภมหายโส สัพพสิทธิภวันตุเตนะโมโพธิสัตโตพมรังสี พุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ สัมพุทโธทีปะทังเสโทนิสินโนเจวะมัชชิเมโกทัญโยปุปปภาเคจะอาคเนเยจะกัสสโป สารีปุตโตจะทักขิเนหะรติเยอุปาริจะปัจฉิเมปิจะอาณโทภายัพเพจะควมปติ โมคคัลลโนจะอุตเรอิสาเนปิจราหุโร ขิเมโคมังคละพุทธสัพเพอิทะปฏิทิตาวันติตาเตจะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตาเอเตสังอานุภาเวนะสภะโสทีภวันตุโน อิเจวมันจันตนะมัสสเนยังนะมัสสมาโนรัตนตยังยังปุญญาภิสันทังวิปุลังอรัตถังตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย อิเจวมันโตสุขโตสุรักโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินบัญชเรติ ต่อไปนะครับจะเป็นคำอธิษฐานที่เชิญพระเข้าตัวนะครับ เป็นคำอธิษฐานที่จะทำให้จิตเราเนี่ยมีฤทธิ์ที่จะภาวนาและเกิดความเพียรพยายามในการปฏิบัติมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เราจะตั้งปณิธานไว้ว่าจะเข้าถึงพระนิพพาน นะครับ เป็นสรณังคัจฉามิ นะครับ โดยจะสวดดังนี้ พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ไฟในร่างกายของข้าพเจ้านาย นาง ขอถวายแด่พระพุทธเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน ศัตรูมารกรรมเวรอย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นกุศล ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะทำความสำเร็จกิจที่ตั้งใจมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ ลมที่ข้าพเจ้าหายใจเข้าออกทรงไว้ซึ่งร่างกาย นาย นาง ขอถวายแด่พระธรรมเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน ทุกวิตกเศร้าหมองอย่ามีมารผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นกุศล ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลมีทานธารณะทำการสำเร็จมหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อนาคตปัจจุบันของข้าพเจ้านายและนาง ขอถวายต่อพระสังฆเจ้าพระอริยสังฆเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน บาปกรรมทั้งหลายกรรมทั้งหลายเวรทั้งหลายศัตรูทั้งหลายอย่ามีมาผจญเดชะพระกุศลจงมาบังเกิดสิ่งที่เป็นบุญกุศล ตั้งแต่วันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สินมหาศาลเป็นทานธารณะตั้งใจทำอันใดให้สมปรารถนา มหัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง อุกาสะอุกาสะข้าพเจ้า นาย นาง ขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีจริงถึง 16 ชั้นฟ้าสุลาลัย ตลอดจนกระทั่งภูเขาเหล่ากาภูมิสถานวัดวาอารามที่อยู่ของข้าพเจ้า ล้วนแล้วแต่มีคนดีวิเศษมาประจำจงปกปักพิทักษ์รักษาโพยภัยอันตรายใดๆ ภายนอกภายในขอบขันธสันดานของข้าพเจ้านายหรือนาง ปรารถนางานเงินเกียรติยศ ชื่อเสียงอันหนึ่งอันใดที่ข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นๆ อย่าขัดข้องในใจให้ความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการตั้งแต่วันนี้สุขโขโหมิ หลังจากนั้นให้แผ่บทเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาดังนี้ Sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe sattā sabbadukkhā pamuccantu. Sabbe sattā laddhasampattito mā vigacchantu. Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. สุดท้ายแล้วให้สวดบทสักกตวา ซึ่งเป็นคาถากันโรคภัยไข้เจ็บที่สวดกันมาตั้งแต่พระพุทธกาล Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu me. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu me. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu me. สาธุ สาธุ สาธุ